วันนี้เรามีเมนูเจลลี่มาฝากนะครับ กับเมนู Strawberry Cheese Cup รับรองอร่อยได้รสชาติสตรอเบอรี่เข้มข้น เนื้อเจลลี่เนียนนุ่ม เพราะอาจารย์ใช้คริสตัลเจลลี่มิกซ์สตรอเบอรี่ผงวุ้นคาราจีแนนสำเร็จรูป กลิ่นสตรอเบอรี่ตรา Dr.Oetker Nona ผลิตภายใต้มาตรฐานการรับรองคุณภาพจากประเทศเยอรมัน ไปชมกันเลยครับ
Strawberry Cheese Cup เริ่มจากทำครีมชีส ตีครีมชีสกับเนยสดชนิดเค็มด้วยความเร็วปานกลางนาน 5 นาที เติมนมข้นหวาน น้ำมะนาว ตีจนส่วนผสมเข้ากันดี ตักส่วนผสมครีมชีสลงในแก้วเสิร์ฟประมาณ 1/4 ของแก้ว นำเข้าแช่เย็นจนส่วนผสมทรงตัวดี จากนั้นใส่น้ำลงในภาชนะ ต้มจนน้ำเดือดทั่ว ปิดไฟ เติมคริสตัลเจลลี่มิกซ์ orange ตรา Dr.Oetker Nona ผงวุ้นคาราจีแนนสำเร็จรูปกลิ่นสตรอเบอรี่ คนจนกระทั่งละลาย และฟองหมดประมาณ 2-3 นาที เทส่วนผสมที่ได้ลงในแก้วเสิร์ฟที่มีครีมชีสรองไว้ประมาณ 3/4 ของแก้ว นำเข้าแช่เย็นจนส่วนผสมทรงตัวดี โรยด้านบนด้วยบิสกิตบดละเอียด ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตขึ้นรูปให้สวยงาม เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู Strawberry Cheese Cup เจลลี่เนื้อนุ่ม ได้รสชาติสตรอเบอรี่เข้มข้น อร่อยได้ง่ายๆ เพียงแค่มี Dr.Oetker Nona